ครับ สวัสดีพ่อแม่ FC เหล่าอิงสาวน้อยเพชรแพง FC ช่องทรง ชาแนลครับ เอาดีครับคุณลุง ครับ วิดีโอ ถ่ายวิดีโอโปรโมทหลวงปู่ ติดตาม กิจนิมนต์ กิจวัตรหลวงปู่ ติดตามกิจวัตรกิจนิมนต์หลวงปู่ อ้าวชุดแรกมา อาบน้ำมนต์นะครับ กำลังกลับนะครับเนาะเอาชุดต่อไปก็ มากราบหลวงปู่ต่อนะครับเนาะ อาบน้ำมนต์อะไรก็ว่าไปครับเนาะ ผมน้ำมนต์ผมน้ำมนต์
ประเดี๋ยวน้องพ่อฉันนั่นแหละ นั่นละหลานพ่อก็จะกลับเดี๋ยวเข้ามากันเถอะ นี่หลานเจ้าที่ไปบวชมา หลานเจียงกำลังจะกลับ พาไปชลบุรีหลานหลวงพ่อ นั่นเลยบอกว่าที่มาจากน้องเทียม เขาเป็นพี่น้องกันก็ที่เจ้าของงานน่ะเขามาจากชลบุรีเจ้าของโรงงาน โอ้นั่นแหละนั่นแหละ อันนี้แหละหลานคนไหนหลานหลวงพ่อหลานชายหลวงพ่อ คนนี้ก็แม่หลานคนนี้ก็ ลองมา นั่นแหละเขาเงินแหละคนนั้นแหละมา ศูนย์ไอ้เครื่องอะไรเนี่ย พวกหมูโตโยต้าพวกหมูยีซุปอะไรนั่นน่ะลุง นี่แหละไอ้บริษัทของบริษัทเนี่ยหลานพ่อนั่นแหละมาหาหลวงพ่อ
คนเมื่อวานยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็นมาเลย
มาแล้วนี่รถเป็นมาลังนี่พี่สาวเมียคนน่ะ คนเสื้อขาว
คนนั้นยังไม่ลงมาเลย
ยัง
วัน ซื้อลอตเตอรี่แต่เปียกคนเดียวหมด6,500บอส
คนเจ้าของรถ
หลานหลวงพ่อวัน
เออ นี่แม่
เออเอามานั่น ไป
อะไรนะ พยัน แม่มจงไว้ให้ นั่นก็ว่าเขาถามแต่วานนี่ ไอ้พวกหมูหลานมันพ่อเขาจะไปทำโรงงานเนาะของโมย เครื่องอะไร ของชนอยู่ชลบุรี ก็อยู่ทำเครื่องอะไร รถยนต์ จ้ะ เครื่องไฟของอยู่วัดอยู่ไอ้นั่นแหละอะไรนครจ้ะ ถ้าพ่อ นั่นเดี๋ยวเขาหาไปวันนี้เขาอาบน้ำมนต์กันเด้วันนี้นครจ้ะ เออ
วันนี้วันที่9แล้ววันนี้
เขาแต่ก่อนน่ะ
วันที่ 9
อาจารย์อยู่กับอาจารย์โอลุงที่นี่ ที่นี่ก็เลย มีเรื่อง
อ้าวญาติโยมกำลังมา
จับ อาจารย์โอ
กราบหลวงปู่เนาะ
เขาจับอาจารย์โอ
โอ้
ทำอาจารย์เด็กหน่อยอะไรนี่ว่าเลยก็ทำนู่นทำหลายสามโหนู่นเขาจับซื้อเขาละซื้อตัว นี่เลย
ครับเอาอะไรมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
ไปตั้งคนใหม่ถึงทำเป็นของดีเลยแหละ เขาเอารุ่นสีด้วยบางนี่เขาหาคนมาสีมา9 วัน 9 คืนลืมสนุกตกงาน นครนะนครยักษ์ บนที่ปุ๊กเชบนเจิมนาหน้าหน้าทองทำอะไรทุกอย่างนะ แต่พระช้างก็ไม่เคยไปสักทีนะลุง เลยบ้านกำนันชมเก่าไป เขาไปยังไม่ถึงสะสางดอก เอาเส้นหนึ่งเส้น นั่นแหละนั่นแหละอยู่โรงเรียนสักคนนั่นแหละ นั่นแหละที่สอง ไม่เคยฉันไม่ได้เข้าเขาทำมาหลายเดือนแล้ว เออ เออเพราะว่ามีแต่ตังค์แล้ว จอเรามันยังอันละ20 บาทนะลูก เออ
เขาทำเป็นลักษณะไหนเป็นอาคารเป็นโรงแบบไหน
เอาคนเขามากมากเลยลุงเขาได้เงินเองเนาะทางไทยเขาได้เงินเขามาเอาสำเร็จบางคนมาขอหน่อยว่าเขาสำเร็จเขาก็มาถวายอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าตรงนั้นเขาจะต้องมีพวกอะไรนะพวก
มา
รูปต่างๆพระรูปปั้นอะไรต่างๆ
หาทางไปทางไป อะไรฉันจะไปขับรถ
อ้าวครับหลวงปู่ก็ ลงนะนะครับกับ เหรียญนะครับที่ญาติโยมลูกหลานบูชานะครับ ให้หลวงปู่ลงนะอีกนะครับเนาะ
ใช่
เหรียญเอาไว้ติดเนื้อติดตัวครับ เป็นผ้ายันนะครับเนาะยังมีนะครับเนาะ
อาบน้ำมนต์ไปอีกอย่างหนึ่ง
แสดงว่ามีแตนามแจ้งเงิน
ใช่ใช่มีแต่มีเงินได้แต่ตังค์
เหมือนจะไปงานวัดเลยไอ้ตัวนุ่นทำบุญ พระประจำวันเบื้องทำอะไรบ้างอย่างเงี้ย
ใช่เขาเป็นยังเขาอย่างนั้นเขามีแต่แบบรายที่ว่ารายได้ ที่นี่พวกที่มาพวกไหนมาขอเขาสำเร็จเขาก็มากันจุ่มจุ่มเลยเออ
ครับเอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนล ไว้ด้วยนะครับเด้อครับเดี๋ยวไปพบกับคลิปต่อไปครับ